โอ้
โอ้
สาวแตวเพิ่นเอาใจ
แตวมาเอาสายยาง
ใส่ยางไปใส่เด้เนาะ เอาใส่ยางไปใส่สาวแตวหึ
ตอกเสา
สีตอกเสา
โอ้สิเทเสา
โอ้ โอ้เนาะ
โอ้เห็นนั่นสะพานกล้องเพิ่นโจมมาให้เพิ่นกินนี่เนาะ
เท โอ้ โอ้เทเสาปูนบ่
แข็งเลยแล้วปะเลยเด้ เฮาได้โกยกระเทินโกยเนาะ
แม่น สิเอาไปนี่บ่ทางสาวแตวนี่น่ะ เอาไปนี่บ่
สายสร้างเพิ่น เฮ็ด เทเกาะเทคาน
แม่น
แล้วก็แล้วก็ให้เพิ่นพักเที่ยงได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อเนาะ
โดย
โอ้ มาเบิ่งทางนี้ก่อน ได้แล้วบ่ ตัวนั้นบ่ได้นั่นบ่ ตัวนั้นบ่ใส่น้ำบ่บ่
ถึกน้ำแต่บ่เป็นหยัง
บ่ถึกน้ำติ กราบทักทายสำบายดีสำบายดี บ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศกะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาถาบ้านเฮาอีกแล้วมาพบมาพ้อกับเบาถามื้อนี้กะ สวยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เที่ยงนี่เนาะ ทางเบาถาก็ได้เข้ามาหาทาง สาวแต๋วเพิ่นแล้วก็ทางสาวน้ำฝนเพิ่นเนาะอ่ะโอเค ทางเบาถาก็สิได้เข้าไปทักทายสำบายดีทางเพิ่นเลย โอ้มา ไป จักอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ พากันพูด สำบายดีได้เด้อบ่ทุกคนเด้อเนาะ
สบายดีสบายดี
โอ้สำบายดี
พักเที่ยง พักเที่ยงกันพักเที่ยง
พักเที่ยงก่อน <laughs> พอถ่ายพอถ่ายพอกลับนี่ <laughs> ก็กลับละ เมื่อยบ่สาวแต๋ว
บ่เมื่อย
บ่เมื่อย
เลย
โต ถ้าแต่เอาขี้ดินเข้าบ่นี่นะ
เออ
ทางอ้ายแล้วหรอบ่
ฮะ
อ้ายแล้วหรอบ่สิ
ไปแล้ว
ขอตัวไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นกัน
เลยเลย
เออ นี่พี่น้อง จ้ะ เลิกตึบมันเลิกพอสมควร ลุยเต็มที่นะพ่อเนาะ สำบายดีเด้อพ่อเด้อ เพิ่นพักเที่ยงกินข้าวบ่นี่
เบิดชุดนี้ก็แล้ว
โอ้เบิดชุดนี้ เนาะ เบิดชุดนี้จังสิได้พักเที่ยงเนาะ ตัวเนาะ ผักดี โอ้ ได้แกะบ่พอตอนแรกนี่
บ่ได้แกะดอกแรง
บืนนี่เนาะ
แม่น มันแข็งโตกัน เพราะว่างานก็มีแต่เทไว้ซื่อๆแล้วก็เบิด
โดย
แป้นบ่พอเลยเฮาจึงเอาทางนั้นไปหั่น
โอ้เป็นบ่พอ
ให้มันบ่พอเฮาจึงแกะ
โดย
ให้โตมันแห้งก่อนมันพอเลยก็ยากมื้ออื่นพู้นแหละ
โดย
ข้าวเบิดปูนว่ายังพักเที่ยงมานี่
ปูนพอดี น้ำ
พอดี
พอดีกระเทินเนาะ
นะเนาะ คือว่ามื้อนี้สิแล้วนะมื้อนี้นะเนาะ สำเร็จ
ตามแผนมาแล้ว
แล้วอยู่ดอกค่ะไวครับ ผู้กอยปูนก็กอย
ผู้นั่นก็นั่นเนาะ
ที่แบบ
สร้างหาคนนะ
อ่ะมื้อนั้นผู้กอยปูนคือบ่แม่นผู้นี้
โอ้ผู้ตั้งหน้าพ่อเพิ่นผู้หน้าเพิ่นอยู่พุ่น
เออ
เอาเพิ่นมาลูกชายเพิ่นพัก โอ้เกี่ยวข้าวซอยครอบครัวอยู่บ้านนาแพกเพิ่นบอก
อ๋อบ้านนาแพกผู้พ่อ
เอาลูกของเพิ่นไปเอาเด้
โอ้
ลูกเพิ่นไปเอาเมียอยู่นาแพก
บ่แม่นนาแพกบ้านนาดงกอนี่แหละ
ดงมะกอ
เออดงมะกอแถวนาจารนี่นะ ต่อกันบ้านเดียวกันนั่นแหละ
โดยโดย
บ่ไกลปานใดนะ
เออไกลเติบพุ่นแหล้วบ่ได้ไปโดนก็ว่าไกลแหละข่อย แต่มาแต่นี่มาย่างมานี่มื้อใดเมื่อยก็ยังว่าไกลแท้เนาะ คันมื้อใดบ่เมื่อยนี่คือว่าใกล้
คราวเดียวบ่
แม่น
แม่นได้ตอนยังทันได้เมื่อยนี่ว่าทำราอยู่ว่าใกล้ๆนึง
เทื่อย่างไปก็เตะต่อไม้แล้วยังเหงานอนไปพร้อมเมื่อเนี่ยมันเพลีย
อ้าวย่างก็บ่ได้ขี่รถ
บ่บางเทื่อก็ย่างเทื่อขี่รถมื้อใดมัน
ว่าแต่คันว่ามันก็คันเฮาคิดเฮาบ่เมื่อยปานใดก็คือพอสร้างเว้าเนี่ยเนาะก็บ่ไกลปานใด
บัดออกกำลังกายเด้ ได้เฮาเมื่อยแฮงขี่รถ
โอ้
หลายรถก็มันจะติดบ่ได้แหล้วมันก็มันอายุการนำใช้ 10 ปลายปีแล้ว
โอ้
เข้าไปเช้าแล้ว แต่เข้า พอซื้อให้ลูกสาวเฮียนก็จนจบเขาก็ไปอยู่ครอบครัวไผมันแหละ
โอ้แต่ดนเนาะเนาะ
โดนแล้วคนลาวออกทมิตร
พ่อบ่ได้ขี่บ่ซะ
ขี่กะเอามาขี่นี่แหละนี่ห่างแถวนี้ก็มันก็ติดยากเลยก็ป้าแล้วมื้อเช้าเพราะว่า 7 โมงก็จังมาเด้
โอ้
เฮ็ดแต่เช้ามันก็บ่เมื่อยเฮาก็มีเวียกหลาย
เช้ามันอยากติดยากแน่ตอนเช้าเนาะ
จะไปยัง
อย่างลองดูแม่
เติมเงิน
ไป โอ้
เนาะใกล้แล้วเนาะปอเนาะ ใกล้สิเบิดแล้ว เบิดนี่พักเที่ยงกินข้าวเพิ่นว่ะ
โยกขึ้นรถ โยกขึ้น
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ ใกล้สิเบิดแล้ว
ยังบ่จะปับที่ไกลแล้วไกลแล้วปับใกล้สิแล้วแล้ว
โอ้
โอ้
สแตลเพิ่นเอาใจ
สายยาง
สายยางไปใส่เด้เนาะเอาสายยางไปใส่สแตลหึ
ตอกเสา
สิตอกเสา
สิเทเสา
โอ้ โอ้เนาะ
โอ้ยมันสะพานกล้องเพิ่นโจมมาให้เพิ่นกินนี่เนาะ
โอ้ที่เสาปูนบ่
แข็งเลยแล้วปะเลย
เฮาได้โกยกระเทินโกย
แม่น สิเอาไปนี่บ่ทั้งสแตลนี่น่ะเอาไปนี่บ่ มีหยังกระติ้ว ได้อยู่บ่ โน่
ไปเรียบร้อย
แม่นครับ
แต่อยู่โฮมเพิ่นไม่เคยสิให้เพิ่นโทร
เบิดครับ
นี่เร็ว
โอ้พ่อว่าวันนี้ตัวนี้กอยอยู่ว่านี่
ไหลลง
นี่กอยว่าวันนี้
เพิ่นพักจังเนาะ
โอ้เพิ่นสิพักเที่ยงพี่น้องเนาะ สายสร้างเพิ่น เฮ็ด เทขอบ
จับตัวดำไหม
แม่น
แล้วก็เดี๋ยวแล้ว
เด็ดเนาะ
เที่ยงแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ดู
โอ้ มาเบิ่งทางนี้ก่อน ตัวนั้นบ่ได้นั่นบ่ ตัวนั้นบ่ใส่น้ำบ่บ่
ถึกน้ำแต่บ่เป็นหยัง
บ่ถึกน้ำติ
กิน
ฮ้อนดีเนาะ โอ้ เราตั้งไอเดียเนาะ โอ้ ตะ ผู้สำบายดีเด้อเนาะ ทางสาวบุญเนาะ ว้าตะ ปิ้งไก่ไง นี่เนาะ ปลาทู
แกง มีแกงหน่อไม้
โดยแกงหน่อไม้
ส้มตำกลางเว็น
พอดีแซ่บๆ เนาะ ตอนเที่ยง
โดย
เป็นไง
แบ่งแล้วบ่ ขึ้นให้แม่ตู้แล้วบ่ลูก
โดย เพิ่นกินแล้ว
แม่เจ้าเพิ่นกิน
เอาขึ้นไปให้เพิ่นก็นั่งกินอยู่
กินข้าวเด้อ สร้างเด้อ มาใส่กระโตกตัวใหญ่ดีก็ได้พ้น
มันจังวิดกันเนาะ
แม่น
ตำบักหุ่งบ่
กันก็ได้ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง แล้วก็ปิ้งปลาทูเนาะ
ตำบักหุ่งสามรส ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม เนาะ
เป็นไง
แม่นรสแซ่บได้ มาเด้อ มาเด้อ สร้างเด้อ
จ้ะ
ข้าวกินน้ำ
คน
บ่ได้กินกับอันนี้
แตงอยู่ อ่ะ มันชีวิตอยู่บ่หรอ
เอาออกถ้วย
เอาตัวใหญ่
เอาอันนี้นี่ใส่ถ้วยน้อยเนาะ
ถ่ายไปฮอดหาก็เลย ก็ได้ 10 นาที
ที่จะบ่มีผักกับเนาะ ตำบักหุ่งเนาะ
ตอนท่ຽງນັ້ນນີ້ດອກ ຊ່າງເພິ່ນກໍ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າເດ້ເນາະນີ້.
อืม
ບັກນີ້
คือพวกกินทางสร้างเพิ่นเนาะ
โดย
โดยทางเฮาก็สิบ่รบกวนเพิ่น
มาเบิ่งทางนั้น มาต้องใช้เพิ่น ตะ เป็นหยังเด้ สำบายดีเด้อ บ่ต้องใส่เด้อ เป็นหยังอะนะ บ่สำบาย
สบาย
เป็นไข้บ่
เป็นไข้นะ นี่ก็เลยว่าเช้าเลยค่อยไปได้ ยังได้อยู่
บ่ได้กินยาบ่ กิน ซักยาแล้วบ่
บ่ได้ซัก เข้าบ่ซัก บ่ซักให้
คือตัวอยู่บ่เนาะ บ่สำบายเด้ เด้อ เซาไวๆ ทางสร้างเพิ่นก็เนาะ ใกล้แล้ว
มาเด้อ กินข้าวเด้อ ทางคุณมาเด้อ กินข้าว
เนาะ ต้นผักก็ดีเนาะพ่อเนาะ เฮ็ดคักนี่เพิ่นเนาะ เฮ็ดคักก็ดี ກັບປ່າເດີພໍ່ເດີ ມື້ນີ້ເດີ. ໂອ້ຍ ທາງພໍ່ຊ່າງເພິ່ນກໍຊິໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນີ້ເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ້າຍນີ້ທາງບ່າວຕາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ທາງບ່າວຕາບໍ່ຜິດພາດປະການໃດ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ທ້າຍນີ້ບ່າວຕາກໍຊິໄດ້ກັບຄຳວ່າສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ.